สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปมาบ้านนี่ทักทายกัน มื้อนี้มีเวลามื้อนี้มีเวลากินข้าวกินข้าว แล้วเบิ่งรสหอมรสกระเทียมมาขายบัดนี้พากันเอาไผ่ซิ กระเทียมโลละแปดสิบหอมสามโลร้อยกำลังลงแล้วมึงเอามากินก้อนไปหยังหลีหามึงสิถือไปหยังเฮ้อผู้ใดมาหามึงอีกแล สิพากันกินนั่นเมียงสวัสดีมาเด้อพ่อค้าแม่ค้ากินเมียงปลา <laughs> สิพากันกินเมียง เมี่ยงปลาทูใหญ่พี่น้อง ปลาทูตัวเบ้อเร่อตัวใหญ่ๆมาเด้อกินน้ำกันเด้อบาดนี่ ยายซานเอาหอมไปไว้แล้วสิกินกับยายซานสันดีมาพี่น้องบัดนี้มา ปลาทูตัวใหญ่ๆ กินปลาทูนี่แหละมันจังบ่ข้าว กินปลาทูมันจังบ่ข้าวมันก็เอาผักมาให้พี่น้องผักสลัดทั้งผักสลัดทั้งผักกรอบแก้วเอากินลงไป อยากแนวใดก็กิน วันนี้มีเวลาสิดิ วันนี้มีเวลาก็เลยสิได้กินนะนะ ลูกก็เอาของไปส่งให้แล้วล่ะลูกสาวเอาของไปส่ง ผู้เมียเฮ็ดเวทาเขาก็ว่ากินก้อนโหลดเพิ่นว่า พี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่แต่ว่ามันหนาว ลมหนาวลมหนาวกินหยังก็คือว่าแหละพี่น้อง ถ้าฮ้อนๆเขากินหยังก็โอ้ยจูดจ้าด ยามหนาวนี่ต้องกินของฮ้อนๆเด้ อืม อืม คำแปลกินกับปลาแดกบอง ยายซันไม่หยาดมาหา เอาก็เป็นเข้มๆ อืม คือบ่แสบวะ เอาพี่น้อง <laughs> เฮ้ยยายบนกินบ่แสบเองเลยเฮ็ดจังได อืมข้าวกรอบเจียว อากาศจังไดมันหนาว หนาวใช่ปีใหม่ นี่แหล้วพี่น้องกันมีเวลาก็จังค่อยสิได้กิน เมื่อวานนี่เฮ็ดน้ำพริกตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำมา มาปะเนียง ข้าว กินเมียงกินเมียง โอ้โหพะนะปะเนียงวะ อากาศมันหนาวกินหยังก็บ่แซ่บ มันเจ็บน้ำปลาทูนี่บ่ เข้ม ปลาทูเข้มอีหลีพี่น้อง บามันสิมันหวานมาแม่นเด้ บามันสิมันสิหวานมาแม่นปลาทูเข้มเข้มหามเลย เนื้อปลาทูแม่ แต่พอกินเข้าไปมันเข้มอ้อยมอยล่ะแม่ มื้อนี้ก็บ่แม่นบ่มีงานเลยพี่น้อง จังปลาเขาเจ้ามาย่างคือเก่าเลย สิบห้ากิโล สิบห้ากิโลปลาดุกอีกสามโลเป็นสิบ แปดกิโลมื้อนี่ แต่ว่าสิบโมงเหรอยังบ่ทันมาอยู่ป่า ยามใดบุจังสิแล้วบักเที่ยงคืนอีกซะใดบุ จัวเฮาสิมาคั่วแล้ว ตัดหัวขัวเกล็ดออกให้หั่น จัวสิได้ย่างบัดนี้จัวสิแล้วบัดนี้แต่ละขั้นตอนน่ะ อืม ผักสลัดพี่น้อง เอามาเมซาน หนังซาน มาเมีย ว่าเขาจะไปเที่ยวตัว โขงเจียม ยังก่อผาแต้ม เขาจะไปเที่ยวผาแต้ม สองสามรถบัสตัวยี่บนบ่ไปน้ำมูเด้อพี่น้องเอ้ยหนาว ห่วงเวียกห่วงงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีกว่าขี้ข้านไป อื้อเข้าปากลมบ่เนี่ย อากาศเย็นจ่อยๆ กินยา เดี๋ยวบนกินยาแก้ไอพี่น้อง กินยาแก้ไอ มันเป็นแบบยาฆ่าเชื้อนะแม่ กินแล้วขม ปากบัดนี้ ขมปากกินหยังกับบ่แซ่บ เช้าตื่นขึ้นมา <coughs> กินน้ำหอมกินน้ำร้อนกินน้ำร้อนใส่ยาหอม แล้วก็กินกาแฟ ก็นั่งแพ็คของกับลูก แพ็คของเร็วๆก็เลยมานั่งตำน้ำจิ้มนี่แหละ บ่พอตัวดอกพี่น้อง บ่พอตัวดอกอิ่มละ กินของกินทอแมวดมเนี่ย สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือหยังมาเตียง ส้มตำผักสายบัวส้มตำผักเยอะๆอันน่ะพี่น้อง อย่างอื่นก็กินบ่ได้หลายดอก กินข้าวกับกระป่น กินข้าวกับป่นกินข้าวกับ ผักลวกปลาเด็กบองโอเคอยู่ กินอย่างอื่นกับบ่แซ่บ เอาละพอ เดี๋ยวปลาแดกบองมากินกับ บักขามแตกก่อน ฮะ กินหาแนวแสบกับบ่มีแนวสีแสบนะพี่น้อง ขมปาก บ่มีแห้งเป็นจังซี่ อืมเอาไปให้แมว ปังปลาไปให้แมวมันกินบ่ ปลาทอด กินหาแนวแสบพี่น้องอันนี้ปลาแดกบอง ปลาแดกบองนี่บนนี่แหละ มันบ่อยากเข่าเด้ มันเข่ามือละเวลาหนึ่งเนาะ คุยเอา ลมหนาว ชีวิตบ้านๆ <laughs> อยู่แบบบ้านๆ <coughs> มาเก็บดอก รอให้นางซานมา รอให้นางซานมากิน นั่นก็ไปแซ่บปากเจ้าบน ปากขม อ่ะพี่น้อง